สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ลุงจะมารับหญ้าแฝกนะคะ ที่สำนักงานกรมพัฒนาที่ดินเขต 3 จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะต้องทำเรื่องขอ แล้วก็ต้องแสดงหลักฐานอะไรบ้างนะคะ
มีขั้นตอนการขอรับบริการนะคะ ก็ให้มาแสดง บัตร ประจำตัวประชาชนนะคะกรอกแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่นะคะ
ค่ะ นี่ก็จำนวนหญ้าแฝกของเรานะคะ 2,000 ต้นนะคะ ก็เอารถเข้ามารับได้เลยนะคะ อย่างวันนี้พี่ลุงก็จะเตรียมเป็นกะละมังเป็นถังมานะคะ เพราะว่าหญ้าแฝกเราก็จะมีความชื้นนิดหน่อยเปียกๆอย่างนี้นะคะ ใครเอารถกระบะมาก็ต้องเอากระสอบมาคลุมด้วยนะคะ เวลาที่เราขับรถนะคะ พวก ลมหรือว่าอะไรต่างๆ ก็จะทำให้หญ้าแห้งได้เร็วนะคะ แล้วก็ความร้อนด้วยค่ะ อันนี้ เรามาแบบ ปิดสนิทอย่างนี้นะคะ มันก็จะมีแอร์มีความเย็นความชื้นก็ไม่ระเหยไปนะคะ โอ้รากงอกยาวเลยนะคะ แปลว่าชำมาไว้เอามาไว้หลายวันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเอา รีบไปปลูกเลยนะคะ เอาลงที่บริเวณขอบสระนะคะ เบิร์มนอกเบิร์มในเราก็จะลงทั้งหมดเลยค่ะ
เราก็จะทำการปักบริเวณขอบของสระนะคะ ก็จะเป็นขอบบนสุดนะคะ แล้วก็ตรงตะพักนะคะ จากบริเวณสวนของพี่ลุงนะคะ ก็เราก็มาดูนะคะ พื้นที่เป็นพื้นที่ลาดเอียงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ลุงก็จะทำสัก 2-3 แถวเลยนะคะ ใครอยากจะดูวิธีการทำนะคะ เดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปต่อไปนะคะ